สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยังสามีกิจกรรมเกี่ยวกับ สัญญาณไฟจราจรนะคะ เด็กๆรู้จักสัญญาณไฟจราจรไหมคะ
รู้จัก
รู้จัก
สัญญาณไฟจราจรมีกี่สีเอ่ย
ครับ
สามสี
สามสี
สามสีมีสีอะไรบ้าง
สีเขียว
แดง
ยกมือตอบค่ะ
แดง
แดงค่ะ
สี
เขียว
เขียว
ส้ม
ส้มเก่งมากค่ะตบมือตัวเองหน่อย
ของส้ม
ตบมือค่ะ เก่งมาก เดี๋ยวพี่นักศึกษาจะให้ดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง
ส้ม
ส้ม
สีส้มหมายความว่าไงคะ
ส้มหยุดรถ
หยุด
หยุดรถ
ระวังอยู่
ระวังรถ
เตรียมตัวหยุดรถนะคะสีส้ม
เตรียมตัวหยุดรถ
ระวังรถ
สีแดง
แดง สีแดง
สีแดงหมายความว่า
หยุดรถหยุดรถ
หยุดรถ
หยุดรถ สีแดงหยุดรถนะคะ
พักรถ สีส้ม
สีส้ม
สีส้มหมายความว่า
เตรียมตัว
เตรียมตัว
เตรียมตัว เตรียมตัวรถ
สี
ไปได้ผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้
เขียว ขับไปได้
ผ่านได้ถูกต้องค่ะ
ผ่านได้
เก่งมาก เดี๋ยวมาสรุปกันนะคะ เดี๋ยวยกมือตอบนะคะ น้องค่ะ
หยุด
หยุดถูกต้องค่ะ
หยุดรถ ไอ้นั่นน่ะ
น้องแอน สีอะไรเอ่ย
สีเขียว
หมายความว่าไงคะ
ไปได้
ไปได้เก่งมาก
น้องแอน
น้องบอล
เตรียมตัว
สีอะไรเอ่ย
น้องบนสีส้ม
เตรียมตัวไปไหนคะ
หยุดรถ
เตรียมตัวหยุดรถ เตรียมตัวไป เตรียมตัวหยุดนะคะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย
น้อง
ตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ วันนี้น้องแอน เราได้ความรู้อะไรบ้างเอ่ย
อันจราจรในบุญหลา
การจราจรเนาะปิดเลย การจราจรนะคะ เก่งมาก
การจราจร